วิทยาการและเทคโนโลยีนั้น แม้จะมีประโยชน์มากเพียงใด แต่ถ้าการเรียนรู้ไม่ถูกหรือใช้ไม่เป็น ก็ไม่อาจสร้างสรรค์ประโยชน์อันใดที่เป็นแก่นสารได้ การศึกษาเรียนรู้จึงสำคัญตรงที่ว่าต้องศึกษาเพื่อให้รู้จริง และรู้แล้วสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง โดยไม่เป็นพิษเป็นโทษ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันราชภัฏ ณ อาคารใหม่สวนอัมพร เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ ตรงกับวันเสาร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตรงกับวันแรม เจ็ด ข้ามเดือน สิบสอง ปีชวด ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณหาวารี ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่องโรคภัยที่มากับฤดูหนาวค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ประเทศไทยได้เข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว บริเวณพื้นที่สูงบนยอดดอย อุณหภูมิเริ่มลดต่ำลงเรื่อยๆ ส่วนจะหนาวยาวนานกี่วันนั้น เป็นเรื่องที่ยังต้องลุ้นต่อไป อย่างไรก็ตาม ฤดูหนาวที่มาเยือนนี้ อยากให้ท่านผู้ฟังเตรียมความพร้อม เพื่อรับมือกับโรคภัยที่ไม่พึงประสงค์กันไว้แต่เนิ่นๆเริ่มด้วยการป้องกันระมัดระวังการเจ็บป่วยจาก สิบ โรคเหล่านี้กันก่อนค่ะ โรคไข้หวัดและไข้หวัดใหญ่ โรคนี้มีสาเหตุเกิดมาจากเชื้อไวรัส และสามารถติดต่อกันได้ทางการหายใจ ไอ หรือจามรดกัน หนำซ้ำเจ้าเชื้อไวรัสนี้มักแพร่กระจายในสถานที่แออัด ไม่มีอากาศถ่ายเท โดยอาการของโรคนี้จะเริ่มต้นจากการมีไข้สูง ปวดศีรษะ ปวดเมื่อย น้ำมูกไหล ไอ จาม เจ็บหรือแสบคอ บางคนอาจหนาวสั่น แต่ถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่ก็มักจะมีอาการรุนแรงกว่า และอาจมีภาวะขาดน้ำหากมีอาการอาเจียนร่วมด้วย โดยอาจนำมาซึ่งโรคแทรกซ้อนอื่นๆอีก เช่น ปอดบวม หลอดลมอักเสบ คออักเสบ เป็นต้น โรคหลอดลมอักเสบ นับว่าเป็นโรคที่อาจเกิดตามหลังโรคไข้หวัดหรือไข้หวัดใหญ่ จะมีอาการไอและไอมากตอนกลางคืน โดยระยะแรกจะไอแห้งๆ เจ็บหน้าอกมาก เสมหะมีสีเหลืองหรือเขียว มีไข้ อ่อนเพลีย บางรายมีอาการคล้ายหอบหืด โดยปกติโรคนี้สามารถหายได้เองภายใน หนึ่งถึงสาม สัปดาห์ การรักษาเบื้องต้นคือการพักผ่อนให้มาก ควรดื่มน้ำอุ่น งดสูบบุหรี่ และหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่ที่มีอากาศเสียหรือฝุ่นละอองมากๆ โรคปอดบวมหรือปอดอักเสบ โรคนี้เป็นโรคที่อาจเกิดจากภาวะแทรกซ้อนของโรคไข้หวัด หรือติดจากเชื้อโดยตรง มักพบในเด็ก สามารถติดต่อได้ทางการหายใจ น้ำมูก น้ำลาย และการใช้ของร่วมกัน โรคนี้เป็นสาเหตุการตายอันดับหนึ่งของกลุ่มโรคติดเชื้อในเด็กอายุต่ำกว่า ห้า ขวบ อาการจะเกิดตามหลังโรคไข้หวัดประมาณ สองถึงสาม วัน ดังนั้นหากสงสัยเกี่ยวกับอาการให้รีบมาปรึกษาแพทย์ทันที โรคหัด พบมากในเด็กอายุตั้งแต่ หนึ่งถึงหก ขวบ ติดต่อกันได้จากการไอ จาม รดกัน โรคหัดมักเกิดในช่วงฤดูหนาวยาวต่อไปจนถึงช่วงฤดูร้อน แต่ปัจจุบันมีวัคซีนสำหรับฉีดป้องกัน อาการของโรคหัดจะเริ่มจากมีไข้ น้ำมูกไหล ไอ ตาแดง อาการจะรุนแรงมากขึ้น จนมีอาการปวดเมื่อยตามตัว ถ่ายเหลว ผื่นของไวรัสหัดจะขึ้นราววันที่สี่หลังรับเชื้อ หลังจากนั้นไข้จะค่อยๆลด เมื่อผื่นกระจายทั่วตัว ระหว่างนั้นต้องระวังการเสียชีวิตจากภาวะโรคแทรกซ้อน เช่น ปอดอักเสบ อุจจาระร่วง และสมองอักเสบ เป็นต้น โรคหัดเยอรมัน เชื้อไวรัสหัดเยอรมันจะทำให้มีไข้สูง มีผื่นแดง คล้ายหัด แต่ผื่นจะใหญ่และเป็นกลุ่มๆ กระจายตัวห่าง ในเด็กเล็กจะมีอาการไม่รุนแรงเท่าในผู้ใหญ่ โดยเฉลี่ยจะมีอาการประมาณ หนึ่งถึงห้า วัน อาการคือ มีไข้ มีผื่นแดงตามตัว อ่อนเพลีย ปวดเมื่อย เบื่ออาหาร สิ่งสำคัญคือต้องระมัดระวังไม่ให้ติดเชื้อหัดเยอรมัน โดยเด็ดขาดในระหว่างตั้งครรภ์ โรคอีสุกอีใส พบว่ามักเกิดในเด็ก อาการแรกเริ่มจะมีไข้ต่ำๆ เหมือนไข้หวัด หลังจากนั้นจะมีผื่นแดงตุ่มนูนขึ้น และจะเปลี่ยนเป็นตุ่มพองใส ประมาณ สองถึงสาม วัน นับตั้งแต่เริ่มมีไข้ หลังจากนั้นตุ่มพองใสก็จะกลายเป็นตุ่มหนอง และค่อยๆเริ่มแห้งตกสะเก็ด นอกจากนี้ยังทำให้กินอาหารได้น้อย เกิดอาการขาดน้ำ โดยทั่วไปจะสามารถหายได้ด้วยตัวเองและไม่เกิดโรคแทรกซ้อน โรคอุจจาระร่วง โรคนี้ไม่น่าเชื่อว่าพบได้มากในหน้าหนาว สามารถติดต่อได้จากการดื่มน้ำหรือรับประทานอาหารที่มีเชื้อปนเปื้อนเข้าไป หรือติดต่อทางน้ำลาย น้ำมูกได้เช่นกัน ลักษณะอาการจะถ่ายเป็นน้ำหรือถ่ายเหลวบ่อยครั้ง มีอาการขาดน้ำรุนแรงได้ในบางราย ดังนั้นการออกกำลังกาย การเลือกรับประทานอาหารปรุงสุก ดื่มน้ำสะอาด เป็นการป้องกันโรคอุจจาระร่วงได้ โรคตาแดงหรือเยื่อบุตาอักเสบ โรคนี้พบได้บ่อยมากในหน้าหนาว สาเหตุเกิดจากเชื้อไวรัส การสัมผัสกับเชื้อมักเกิดจากมือที่สกปรก ไปหยิบจับหรือสัมผัสกับขี้ตา น้ำตาของผู้ที่เป็นโรคนี้อยู่แล้ว ส่วนการป้องกันคือ ให้หมั่นล้างมือให้สะอาด ไม่เอามือขยี้ตา และไม่คลุกคลีกับคนเป็นโรค โรคผิวหนังแห้งอักเสบ เมื่อผิวของเรากระทบกับอากาศเย็น ทำให้ผิวแห้ง และสูญเสียน้ำออกจากผิวหนัง ผิวหยาบเป็นขุย และเมื่อผิวแห้งมาก เราก็จะยิ่งรู้สึกคัน หากดูแลไม่ดี อาจเกิดแผลอักเสบ จากการเกาจนเลือดออก และเกิดการติดเชื้ออักเสบขึ้นได้ การป้องกันคือ การรักษาความชุ่มชื้น จากภายในและภายนอกร่วมกัน โดยการดื่มน้ำให้มากขึ้น ไม่ควรอาบน้ำร้อนเกิน สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ทามอยส์เจอไรเซอร์หลังอาบน้ำ เพียงเท่านี้อาการผิวแห้งก็จะดีขึ้น โรคผิวหนัง โรคนี้อย่างที่เรารู้กันดี เช่น เชื้อรา กลาก เกลื้อน การแพ้ทางผิวหนัง เป็นโรคที่ไม่ได้ร้ายแรงนัก แต่สร้างความรำคาญได้จากอาการคันที่เกิดขึ้น ดังนั้นวิธีการรักษาจึงต้องอาศัยการทำความสะอาดให้ถูกวิธี เพราะนอกจากเชื้อราแล้ว โรคตับอักเสบหรือไวรัสบางชนิดอาจส่งผลร้ายต่อผิวหนังของเราได้ ท่านผู้ฟังคะ นอกจากภัยสุขภาพแล้ว ก็ยังมีภัยใกล้ตัวอื่นๆ ที่มักเกิดขึ้นได้บ่อย ในฤดูหนาว ทางสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือ สสส มีวิธีการป้องกันเพื่อให้รู้เท่าทัน รับมือ ภัยหน้าหนาวในปีนี้ดังต่อไปนี้ค่ะ เลี่ยงอาบน้ำเย็นจัด เสี่ยงช็อก ผู้ที่อยู่ในพื้นที่ที่มีอากาศหนาวเย็น หรือบริเวณยอดเขาที่มีอุณหภูมิต่ำมาก กระทรวงสาธารณสุขได้ออกมาเตือนว่า ควรหลีกเลี่ยงการอาบน้ำที่เย็นจัด เพราะจะเสี่ยงต่อภาวะช็อก ซึ่งภาวะนี้เกิดขึ้นเมื่อร่างกายสัมผัสกับน้ำหรืออุณหภูมิที่เย็นจัด โดยไม่ได้เตรียมตัวหรือให้ร่างกายปรับตัวก่อน ระบบประสาทจึงมีการตอบสนองอย่างฉับพลัน ทำให้เกิดอาการหายใจลำบาก อีกทั้งความเย็นจัดแบบฉับพลัน จะทำให้เส้นเลือดหดตัวเร็ว ส่งผลให้เลือดไปเลี้ยงอวัยวะไม่เพียงพอ เกิดอาการหมดสติได้ จึงควรหลีกเลี่ยงการอาบน้ำเย็นจัด หรือถ้าหากจำเป็นควรเช็ดตัวก่อน หรือค่อยๆอาบน้ำ โดยใช้น้ำลูบตัว เพื่อให้ร่างกายปรับตัวก่อน ระวังภัยเครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊ส หน้าหนาวนี้หลายคนได้ออกเดินทางไปท่องเที่ยวยังสถานที่ต่างๆ ซึ่งในบางสถานที่พักได้มีการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊ส โดยกรมควบคุมโรคได้แนะนำให้ผู้ประกอบการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่น ระบบแก๊สให้ได้มาตรฐาน ภายในห้องที่มีการระบายอากาศที่เพียงพอ ติดป้ายเตือน และบอกถึงวิธีการใช้งานอย่างชัดเจน กินเหล้าแก้หนาว ความเชื่อผิดๆจากสภาพอากาศหนาวเย็น บางคนนิยมดื่มเหล้า เพราะมีความเชื่อว่าจะช่วยเพิ่มความอบอุ่นแก่ร่างกาย แก้หนาวได้ โดยกระทรวงสาธารณสุขได้ออกมาเตือนแล้วว่าเป็นความเชื่อที่ผิด เป็นอันตรายต่อร่างกายมาก และย้ำว่าไม่ควรดื่มสุราแก้หนาว เนื่องจากในช่วงแรกร่างกายจะรู้สึกร้อนวูบวาบ จากนั้นอุณหภูมิร่างกายจะลดต่ำกว่าปกติ และสูญเสียความร้อนเร็วขึ้น หากดื่มในปริมาณมากจนเมา และเผลอหลับโดยไม่ห่มผ้า หรือสวมเสื้อผ้าให้ร่างกายอบอุ่นเพียงพอ อาจทำให้เสียชีวิตได้ ดูแลสุขภาพรับอากาศหนาว สภาพอากาศหนาวเย็น ควรดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรง โดยสวมใส่เสื้อผ้าหนาๆ สวมถุงมือ ถุงเท้า สร้างความอบอุ่นแก่ร่างกาย และหมั่นออกกำลังกายอยู่เสมอ รวมถึงดูแลเด็กเล็ก ผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้มีโรคประจำตัวเป็นพิเศษ เพราะมีภูมิต้านทานต่ำ ทำให้เจ็บป่วยได้ง่าย เพราะหากเจ็บป่วยจะมีอาการรุนแรงกว่าคนทั่วไป อีกทั้งไม่ควรนอนในที่โล่งแจ้ง โดยไม่สวมเสื้อผ้าหรือห่มผ้า เพราะอากาศที่หนาวเย็นทำให้เลือดไหลเวียนช้า ร่างกายขาดออกซิเจน ส่งผลให้เกิดอาการช็อกและเสียชีวิตได้ ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการ และติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษ วันนี้ที่จดจำ วันนี้ที่จดจำ วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน เป็นวันที่ สามร้อยสิบเอ็ด ของปี หรือวันที่ สามร้อยสิบสอง ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก ห้าสิบสี่ วันในปีนั้น วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสองร้อยแปด ลอนดอนกาเซต หนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษที่เก่าแก่ที่สุด และยังคงอยู่ถึงปัจจุบัน วางจำหน่ายเป็นครั้งแรก วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครูบาศรีวิชัย เริ่มลงมือก่อสร้างถนนทางขึ้นดอยสุเทพ เป็นระยะทาง สิบเอ็ด กิโลเมตร วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินในพระราชพิธีถวายผ้าพระกฐิน โดยกระบวนพยุหายาตราชลมารค ณ วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร โดยเสด็จประทับเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณ รัชกาลที่ เก้า วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เมียนมา ย้ายเมืองหลวงจากย่างกุ้ง ไปที่เมืองเนปิดอว์ พบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วย หากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิ้น เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละ สิ้นแล เสียชีพไทย เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรติงาม หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพ ด้วยหากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดน